สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง เรื่องราวของธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติของการเทรดนะครับโดยเฉพาะ พัฒนาการนักเทรดนะครับถ้าคุณอยากเทรดปั้นพอร์ตให้เติบโตสม่ำเสมอ อย่าฝืนธรรมชาติครับนะฮะอย่าฝืนธรรมชาตินะฮะ ผมได้ไอเดียมาจาก เป็นบทความที่ผมเอาไปโพสต์ลงที่ เพจฮะเพจเซียวบุ๊กนะฮะแล้วก็คิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจน่าจะมาขยายความเพิ่มเติมนะฮะ ในบทความที่ผมโพสต์ในเซียวบุ๊กนั้นผมเอาภาพนี้มาครับเป็นภาพของ พัฒนาการนักเทรดนะฮะ ที่ทางเขาได้ตั้งชื่อว่า The Evolution of Profitable Trader เนี่ยเป็น วิวัฒนาการ ของ นักเทรดที่ทำกำไรได้สม่ำเสมอนะครับ ก็จะมี 4 เฟสนะครับเฟสแรกคือเป็นเฟสของ การขาดทุนซ้ำซากครับ เฟส 2 คือกลับมา เรียกว่าเท่าทุนครับแต่ว่ามันเป็นวงจรของ กำไรเพิ่มสูงครับกำไรพุ่งแล้วก็ขาดทุนยับเยินครับนะฮะกำไรพุ่งขาดทุนรั่วขาดทุนยับกำไรพุ่งขาดทุนยับกลายเป็นว่าอยู่ในวงจรของเรียกว่ากำไรสลับขาดทุนครับ อาจจะพูดง่ายๆว่าเป็น วงจรของการอยู่รอดแต่ไม่รวยฮะ จากนั้นเฟส 3 เป็น วงจรของ การทำกำไรได้สม่ำเสมอครับแล้วก็ สุดท้ายคือเฟสที่ 4 คือกำไรเติบโตครับนะเติบโตนะฮะนี่เป็นเฟสทั้ง 4 เฟสครับนะฮะ ผมได้ เปรียบเทียบการเทรดว่ามันก็เป็น พัฒนาการก็เหมือนธรรมชาตินะคือมีเฟสนะฮะ ช่วงแรกขาดทุนเท่าทุนฐานแน่นแล้วก็เติบโตนะฮะ แต่ด้วยความที่ เรียกว่าอะไรแรงดึงดูดหรือว่าเหยื่อล่ออะไรก็ตามนะ แรงดูด สตอรี่เหยื่อล่อให้เรากระโจนเข้ามาตลาดหุ้นนั้น มัน มี ข้อมูลที่ คือมันมีตัวอย่างนะ คนที่เขาปั้นพอร์ตเติบโต อย่างพุ่งกระฉูดครับใช่ไหมฮะ เรา สิ่งที่ทำให้เราตาลุกวาวกับตลาดหุ้นคือเรารู้เฮ้ยได้ยินมาว่าคนเนี้ยเขาปั้นพอร์ตโตจากเงิน1 ล้านกลายเป็นพันล้านเนี่ยอ๋อใช่ไหมเนี่ย เรารับรู้ story ของเฟส 4ครับ ด้วยความที่ มันก็คล้ายกับการถูกลอตเตอรี่เหมือนเนาะใช่ไหม คนเนี้ยซื้อลอตเตอรี่ ยิ่งฝรั่งนะมันจะมีอะไรแบบ แจ็คพอต hyper jackpot อะไรที่โอ้โห ได้กำไรระดับ10 ล้านเหรียญเนี่ย100 ล้านเหรียญมีปะไม่แน่ใจนะเนี่ยกำไรระดับ hyper อะ hyper jackpot นะคือโอ้โห มันดึงดูดความโลภให้เราเข้ามานะ จึงเป็นเรื่องปกติครับที่เราเข้ามาเราคาดหวังว่าเราจะ กระโดดไปเฟส 4 เลย นี่เป็นสิ่งที่ เรียกว่าแรงดึงดูดที่รุนแรงนะจากข่าวสารและข้อมูลจาก story นะครับไม่ผิดนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของเราครับนะฮะ ด้วยความที่เรามุ่งเป้าที่จะไปถึงเฟส 4 ไวสุดครับ หรือไม่เราก็ อาจจะไม่รู้ซ้ำไปว่ามันจะเป็นต้องผ่านเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 ซ้ำไปนะ เราคิดว่า เริ่มต้นก็ไปเฟส 4 เลยก็ได้ ผมว่าส่วนใหญ่เป็นงั้นคือคิดว่าเข้ามาก็เฟส 4 เลยนะ เราลืมธรรมชาติความจริงว่าไม่ใช่นะฮะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ธรรมชาติคือเข้ามาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแพ้ก่อนนะ แพ้ก่อน ต้องขาดทุนก่อนเสมอครับนะเพราะว่าอะไรครับ คู่แข่งคุณไม่ขี้ๆนะครับถ้าคุณอ่าน อีบุ๊กที่เรียกว่า EQ นะผมจะบอกว่า ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณเทรดตามอารมณ์นะ โอกาสเสียเปรียบสูงมากเพราะว่า คู่แข่งคุณน่ะเป็นมืออาชีพครับ เป็นเซียนหุ้นฮะ เป็นนักปั่นหุ้นฮะที่เขาโอ้โหฮะ เขาเก๋าเกมครับ เขาอ่านคุณออก เขาอ่านตลาดออกครับคิดดูซิว่ายังไงครับคุณเข้าไปแล้วคุณประมาณว่า เข้าไปเป็นเด็ก ที่หัวร้อนอย่างเดียวอะมีแต่ความโกรธมีแต่อารมณ์ครับ คุณไม่มีทางชนะเลยนะไม่มีรูชนะเลยนะ แต่ในการแพ้ในช่วงแรกนั้น เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ชนะเนี่ยควรที่จะนะครับทำความเข้าใจตัวเองครับเนี่ย ผ่านนะครับ ผ่านการขาดทุนซึ่ง การขาดทุนแหละคือตัวกระตุ้นครับ ให้มันเกิดอารมณ์ฮะ ส่วนใหญ่นะการขาดทุนมันจะมีการได้กำไรก็กระตุ้นอารมณ์เช่นกันครับ คุณเข้าใจนะว่าอารมณ์มีผลกระทบต่อการตัดสินใจคุณได้นะเมื่อนั้นแหละ คุณจะข้ามขั้นนะครับคุณจะข้ามขั้นเลย จะกลายเป็นเนี่ยมาสู่นี่ได้ครับแต่ต้องใช้เวลานะ มันต้องผ่านช่วงเวลาของการที่ boom and bust ก่อนก็ว่า ได้ก็ตลาดดีก็กำไรงามครับตลาดไฟเขียวนะกำไรงามตลาดไฟแดงมาเอาขาดทุนยับเยินครับนะจะเป็นอย่างนั้น แต่นั้นอ่ะคุณจะรู้ว่าเฮ้ย มันพูดง่ายๆนะมันคุณขับรถแล้วกันนะผมเปรียบเทียบกับคุณรถคือว่า ตอนคุณขับรถอะครับ นี่เป็นขับรถแบบไม่อยู่บนท้องถนนจริงนะอาจจะเป็นการฝึกก็ได้ครับฝึกในเกมนะฮะ ตอนแรกคุณจะขับด้วยการที่อะไรครับเหยียบคันเร่งอย่างเดียว สังเกตไหมถ้าคุณเล่นเกมขับรถนะ คุณจะวิ่งตรงเดียวครับพอทางโค้งมาเนี่ยเละเลย ถ้าคุณเข้าแรกนะเละคุณจะทะลวงทะลุเลยนะ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ ควรจะผ่อนคันเร่งควรจะเบรกใช่ไหมครับ คุณจะไปข้างหน้าเลยเนี่ย มันจะเป็นครับมันจะเป็นเหมือนเฟสแรกคือขาดทุนยับเยินครับ จากนั้นคุณจะเริ่มจากชะลอละชะลอเข้าโค้งแล้วแต่ว่า มันก็ยังคง ด้วยความชำนาญคุณไม่มีนะคุณก็จะมีการแหกโค้งมาคือถ้าทางตรงเนี่ย <coughs> ทางตรงคุณก็จะ ไปได้ไวครับแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เจอทางโค้งในทางท้าทายเนี่ยเอาแล้วแหกโค้ง คุณก็จะ เกมครับกลับมาเริ่มใหม่เนี่ยเฟส2ครับพอเฟส3ครับ คุณเริ่มชำนาญทางแล้ว ทางตรงคุณแรง ฮะคุณเร่งกันเร่งได้ครับ พอทางโค้งทางที่มันคดเคี้ยวเนี่ยคุณชะลอได้ครับแต่ คุณจะได้แค่ประคองในช่วงที่ทางคดเคี้ยวใช่ไหมครับนะครับ นี่คือเฟส3ครับ แต่เฟส4เมื่อคุณชำนาญเส้นทางครับเมื่อนั้นแล้วครับโอ้โหฮะ เข้าโค้งคุณก็ไม่เบรกคุณจะมีการอะไรครับ เหยียบส่งซ้ำไปครับนี่ครับเฟส4ครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย คุณก็จะ ไม่ได้เหยียบคันเร่งตลอดเวลาครับแต่คุณจะรู้ว่าตอนไหนเหยียบเบรก ตอนไหนคุณเหยียบคันเร่งที่มันมีความ smooth ครับ มีการรับมีการส่งที่ดีครับมีความไหลลื่นเรียกว่า flow ครับเนี่ย flow จะเฟส4ครับ ดังนั้นเนี่ย นี่คือธรรมชาตินะครับแม้ว่าคุณเล่นเกมธรรมดาก็ตามจะเป็นอย่างนี้ฮะ การเทรดก็เป็นเกมเช่นกันฮะมันอาศัยความชำนาญครับ อาศัยความชำนาญนะ ทักษะและความชำนาญครับแน่นอนว่านะมือใหม่เข้ามาเนี่ย คุณจะไม่มี ทักษะและความชำนาญแน่นอนครับนะฮะ ต้องใช้เวลาครับ คุณต้องให้เวลาเป็นเพื่อนครับ ใจเย็นตัวเองครับ ใจเย็นๆนะกับพัฒนาการตัวเองครับ อย่าได้ ท้อแท้ใจเมื่อตอนนี้คุณแพ้ในช่วงแรกครับช่วงแรกลำบากเสมอแต่ว่าเมื่อนั้น เมื่อคุณปรับตัวได้ครับ เมื่อคุณรู้ว่าเกมเนี้ยเป็นเกมยาวเกมไกลนะ คุณจะอยู่รอดอึดทนได้มากกว่าคนอื่นครับเพราะว่าคุณมีภูมิคุ้มกันไง จากข้อมูลบอกว่านะนักเทรด 80% นั่นต้องออกจากตลาดไปภายใน2ปีเพราะอะไรครับ พวกเขา คิดว่าตัวเองต้องไปเฟส 4ไวที่สุดไง พวกเขาขับรถโดยไม่มีเบรกครับ เหยียบคันเร่งอย่างเดียวแล้วก็ แหกโค้งครับแหกโค้ง จะไวจะช้าก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ไปฮะ หมดใจหมดไฟครับหมดเงินฮะไปครับ ถ้าคุณฮะ รู้ว่าเฮ้ยการแหกโค้งเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเว้ยกลับใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ได้แบบนี้ แล้วคุณค่อยเรียนรู้ไปว่าเฟสนี้เฟสนั้นเป็นยังไงเนี่ย ถึงเวลาหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าภาพใหญ่เป็นไงแล้ว คุณจะใจเย็นมากขึ้นครับ พวกนี้แนะนำนะครับอีบุ๊กผมเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องนี้แบบจริงจังหลายอยู่นะ Trader Journey ก็ใช่ครับเสียเงินนะ Minervini Gold Nugget ก็เป็นฟรีนะครับอ่านได้ที่เพจไม่ใช่ที่เพจอ่านได้ที่เข้าไปนะเข้าไปที่แอป MEB นะครับแอป MEB MEB นะ หรือไม่ก็เว็บไซต์ mebmarket นะฮะเดี๋ยวให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วถ้าคุณสนใจนะ เนี่ยพวกนี้ครับมี Trader Journey นะนักเทรดฮีโร่ครับที่เป็นเรื่องราวของ เรียกว่าเส้นทางการเทรดครับตั้งแต่เฟส1ถึงเฟส4นะจะเป็นยังไงนะ1 2อ๋ออีกเล่มนึงคือ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตครับเนี่ย นักเทรดฮีโร่นะครับศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ต Trader Journey ครับแล้วก็ล่าสุดคือ Minervini Gold Nugget อีกต่อมานะ อีกเล่มหนึ่งครับเดี๋ยว เดือนหน้านะผมจะมีของฟรีเล่มหนึ่งครับเป็น Journey เองครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันฮะ ซึ่งผมจริงจังนะอยากให้คุณเข้าใจภาพใหญ่นะ เมื่อคุณเข้าใจภาพใหญ่แล้วคุณจะเห็นอะไรที่ควรจะเป็นฮะแล้วคุณจะ เข้าใจธรรมชาติมากขึ้นแล้วคุณจะ อยู่ในเกมได้นานขึ้นครับนะคุณจะไม่งอแง ไม่งอแงไม่ใช้อารมณ์มากเกินไปในตอนที่คุณผิดพลาดครับคุณจะ ใจเย็นตัวเองมากขึ้นครับ พี่มาร์กเองก็ตามครับแกบอกเสมอว่าเนี่ยในช่วงแรกนะ แกเป็นนักทุนที่ห่วยแตกมากครับนะฮะ แล้วก็เวลาใช้เวลาหลายปีครับ กว่าที่แกจะมีผลงานที่เป็น the best ได้ครับ ความสำเร็จนั้น ไม่ได้ มาจาก เรียกว่าเป็นพรสวรรค์เลยนะสำหรับแกนะความสำเร็จแกนั้นไม่ได้มาจากพรสวรรค์เลยครับ ไม่ได้มาจาก โชคที่มันแบบหูโชคเข้าข้างแบบต่อเนื่องนะไม่ใช่ครับแต่มันมาจากอะไรความตั้งใจครับ ความตั้งใจที่จะ มีความมุ่งมั่นอยากจะสำเร็จให้ได้ครับเป็นความภาคเพียร โดยไม่มีเงื่อนไขครับอึด โดยไม่มีเงื่อนไขต้องสำเร็จให้ได้ครับนี่ครับ พี่มาร์คบอกว่านะความอึดความภาคเพียรนี่แหละที่ทำให้แกสำเร็จได้ครับเนี่ย ความอึดความภาคเพียรที่พี่มาร์คหมายความคืออะไรครับเนี่ย คุณต้องทนให้ผ่านเฟส1เฟส2เฟส3ไม่ได้ครับด้วยการนะครับ ด้วยการเชื่อว่านะ คุณน่ะ มีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาครับ ทุกวันคุณเติบโตนะทุกปีคุณเติบโตครับคุณกำลังก้าวเข้าใกล้เส้นชัยอยู่ตลอดเวลาครับเพียงแต่จะช้าจะเร็ว อยู่ที่ สันดานคุณฮะ แต่ยังไงซะ ทุกปีคุณก็เติบโตครับนะ นี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คบอกเรานะผมก็ เอาไปทำไว้ใน เพจเซียวบุ๊กเช่นกันว่าพี่มาร์คมีช่วงหนึ่งที่ทำไมมีคนถามว่าทำไมแกยัง ทนทู่ซี เทรดอยู่ได้ทั้งที่เนี่ยยังโอ้6 ปีแรกเนี่ยล้มเหลวขาดทุนซ้ำซากหมดตัวไป2 ครั้งพี่มาร์คบอกว่า ผมเชื่อเสมอว่า ผมเข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว และผมบอกตัวเองว่า มันจะน่าเสียดายแค่ไหนถ้าผมเลิกล้มไปวันนี้แล้ว เมื่อมองกลับไปแล้วผมเข้าใกล้เส้นชัย แบบเกือบเอื้อมถึงแล้วอ่ะพี่มาร์คบอกเนี่ยคือแกพยายามจะบิ้วอารมณ์ตัวเองว่าฉันใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะ แล้วก็คิดว่าตัวเองถึงเส้นชัยแล้ว มันเป็นเรื่องราวของแรงดูดนะครับพยายาม สร้างจินตภาพตัวเองว่าฉันถึงเส้นชัยแล้วฉันได้มาแล้วเนี่ยแต่ว่า มันแค่ไม่กี่ก้าวเองต้องก้าวไปถึงเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ความภาคเพียรความอึดแล้วก็เรื่องราวการปลุกสร้างกำลังใจตัวเองครับนะฮะ เนี่ยความสำเร็จในการเทรดนั้นเป็นแบบนี้ฮะ อย่าคาดหวังว่าโอ้ทุกอย่างมันต้องง่าย คุณต้องได้ซีรีส์ของลัคกี้ต่อเนื่องกันไม่ใช่ครับไม่มีครับ พี่มาร์คบอกว่านะ ความสำเร็จในการเทรดนั้น ไม่ใช่เรื่องโชคครับ แต่ เป็นเรื่องราวของทักษะและฝีมือครับซึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปยาวนานมากพอนะฮะ ทักษะ และฝีมือจะเอาชนะโชคได้ครับ โชคนั้น มันมาแล้วก็ไปครับมันไร้ฐานฮะ มันไม่มีหลักไม่มีแหล่งครับนะฮะ ถ้าคุณพึ่งพาสิ่งที่ลอยลมไปมานะโอ้โหยากครับแต่ว่า ถ้าคุณพึ่งพาทักษะคุณ ผมจะเรียกมันว่า ความสามารถในการหาเงินคืออะไรครับทักษะในการคัดหุ้นครับทักษะในการระบุจุดซื้อทักษะในการบริหาร risk reward ทักษะในการบริหาร position size ทักษะในการหยุดเทรดครับ พวกเนี้ย คุณต้องสร้างมันขึ้นมา พวกนี้ต้องใช้เวลาเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ จริตคุณ คุณเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ คุณเป็นหนึ่งเดียวคุณคือยูนิคนะฮะไม่เหมือนใครฮะ แต่แม้ว่าคุณจะชอบสไตล์ผมเองก็ตามนะ ผมชอบสไตล์พี่มาร์ค มิเนวินี่ อยากเทรดได้เหมือนแกแต่ว่า นิสัย พื้นฐานทางการเงินพื้นฐานความคิดพื้นฐานครอบครัวค่านิยมความเชื่อเนี่ย แตกต่างกันครับ หรือแม้แต่ความตื่นตระหนก ความหวั่นไหวต่อความเสี่ยงก็ต่างกันนะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเรามีความต่างกันโอเคแล้วเราอาจจะชอบสไตล์ swing trade เหมือนกันแต่ว่า จริตเราไม่เหมือนกันเนี่ยเราต้องหาสิ่งที่ลงตัวครับ อะไรที่มันเหมาะเราที่สุด อะไรที่เป็นความได้เปรียบของเราอะไรคือสิ่งที่เราแบบเฮ้ยเรารับได้เรายืดหยุ่นกับมันได้ ตรงเนี้ย คุณต้องหาครับคุณต้องปรับจูนด้วยตัวเองครับ ให้เวลานะครับให้เวลานะผมอยากพูดว่า ให้เวลาตัวเองครับในการเรียนรู้นะผมชอบคำหนึ่งที่พี่โจเขาบอกว่านะไม่เกี่ยวเนี่ยบอกว่าพี่โจว่านะ คือ ปันผลเนี่ยเป็นออเดิร์ฟระหว่างส่วนต่างราคานะ ผมอยากบอกอยากเอามาเปรียบเทียบกับการเทรดว่าเนี่ย ออเดิร์ฟระหว่างการเนี่ยช่วงที่ระหว่างคุณเนี่ย พัฒนาจากเฟส1ไปถึงเฟส4นะช่วงเนี้ย แทนที่คุณจะมุ่งเน้นไปที่การได้เงินนะแต่จงมุ่งเน้นไปที่อะไรครับ การพัฒนาตัวเองครับ ศึกษาครับว่าเนี่ย ตัวเองเป็นคนยังไงตลาดจะสะท้อนความเป็นคุณนะฮะ ตัวเองเป็นคนยังไงกันแน่จุดอ่อนคืออะไรนะฮะ แล้วอะไรคือสิ่งที่ แรงกระตุ้นทางอารมณ์คุณคืออะไร รู้จักไหมว่า emotional trigger คืออะไร แล้วมีวิธีการจะแก้ไขยังไงเนี่ยพวกเนี้ยผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะในการ คือ การที่คุณเทรดขาดทุนซ้ำซากครับมาจากอารมณ์นะฮะมาจากอารมณ์ การตัดสินใจทางอารมณ์ครับแล้วก็ความ ไม่ลงตัวของการปรับตัวคุณกับตลาดครับ ดังนั้นเริ่มต้นนะครับ กลับมามองตัวเองครับส่องกระจกตัวเองว่าฉันเป็นคนยังไงกันแน่ อะไรที่ทำให้ฉันเทรดตามอารมณ์ แก้ครับ ผมว่าถ้าคุณแก้ ด้วยการเข้าใจตัวเองนะแล้วก็ใช้งานตัวเองให้ถูกต้องนะครับ ผมว่า โอกาสที่คุณจะ boost นะฮะ boost เนี่ย ผ่านเฟส1 2 3เนี่ยไป4จะไวขึ้นนะฮะ ก็เป็นไอเดียพี่ต่อนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนนะ ระหว่างครับคือการเทรดใช้เวลาแน่นอนครับแต่ระหว่างนั้นน่ะ ให้คุณจริงจังการโฟกัสที่การ พัฒนาตัวเองครับเริ่มต้นจากการ ทำความรู้จักตัวเองให้ดีครับผ่านนะครับ EQ ครับลองดูนะครับทีนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ